ครับก็ผมก็สิมาพามาเบิ่งงัวเนาะครับเนาะงัวงามเพิ่น ครับคันผู้อยากได้ก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ ครับก็ ติดต่อมาผมสิถามราคาให้ ครับเบิ่งเนาะครับเนาะงัวงามเลย งัวแม่สาว ครับ ครับมีแต่งัวงามเนาะครับเนาะเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้อยากได้ก็ได้ผมก็มาเบิ่งของเพิ่นคือกันเพราะว่า มีงัวเถิกเนาะครับเนาะคันนั่นก็สิ ครับปุ่นเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่น อันผู้อยากได้ก็ ติดต่อมาเด้อครับเด้อสิเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะครับเนาะงัวทองครับ ตัว ใหญ่ครับก็ราคาก็ยังบ่ทันรู้เพิ่น รอถามแฟนเพิ่นเบิ่งก่อน แล้วผมก็สิ บอกราคาไปเนาะครับเนาะคันผู้ชมอยากได้ก็ได้ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเป็นงัวทอง ทองได้ นั่นครับโบกทางดากลั่นแล้วใกล้แต่สิออกแล้วได้ยักเดือนแล้วลุง
มันก็สิว่าครบเดือนสิออกแล้วเด้เนี่ย
ครับก็ตอนนี้ครบเดือนสิออกแล้ว
แต่ว่า ประมาณอาทิตย์วะย่างโดน
ครับ ก็ใกล้แต่สิออกแล้วเนาะครับเนาะ
แต่โคกมันลงแล้วเนาะ
ครับงัวใหญ่พอสมควรเนาะครับเนาะ ก็ เบิ่งเด้อผมสิถ่ายเบิ่งแล้วก็ คันผู้สนใจก็ติดต่อมา ครับ ติดต่อมาทางผมก็ได้ เดี๋ยวผมก็สิไป ถามราคาเพิ่นแล้วก็ผมก็สิบอก ราคาเด้อครับเด้อเพราะว่าแฟนเพิ่นบ่อยู่นำเพิ่นยังบ่ทันรู้จักราคา ก็ <laughs> ครับ นี่เนาะครับเนาะงัวเป็นงัวทอง ครับคุณครับงัวหลายเลย เต็มอยู่เนาะครับ ท่านผู้สนใจก็ ต่อมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิ มาหาให้ ครับก็มีส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ